สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเว้าเรื่องระบบ AI นะครับ ที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของพวกตาเฮานะครับ ซึ่งระบบ AI นี่ มันมีข้อดี มันดีนะครับ แต่ว่าว่าแต่ว่าคนสิใช้ถูกทางบ่ สิเอามาใช้ในทางดี หรือทางบ่ดี ถ้าใช้ในทางบ่ดีมันก็มีผลกระทบต่อพวกตาเฮานะครับ เพราะว่าระบบ AI เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมา เขาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือสมองกลครับ ซึ่งมันเฮ็ดขึ้นมาแบบเลียนแบบคนให้เหมือนคนมากที่สุดนะครับ เขาเรียกปัญญาประดิษฐ์ หรือสมองกลหุ่นยนต์ครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นความเจริญทางด้านไอทีนะครับ ก็เข้ามาอย่างมากมาย ซึ่งมันก็มีผลอิทธิพลต่อคนเฮาในโลกนะครับ ซึ่งว่ามันสิมีผลกระทบพวกเฮามากน้อยแค่ไหนนี่ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าที่เขาเอามาใช้นะ เขาสิใช้ในทางที่ดีบ่ หรือใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ถ้าใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ ก็ยกตัวอย่างว่าเขาเอามาใช้ในระบบการบริหารจัดการในองค์กรต่างๆ จั่งซี้ มีแต่ระบบ AI ทั้งนั้น ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ เช่นว่าหุ่นยนต์จั่งซี้เนาะ หรือว่าระบบต่างๆ ที่มันเฮ็ดแทนคน ที่เฮามา เขาก็ให้เฮาบริการเฮ็ดเองอิหยังเองหมด บ่ต้องว่ามีคนมานั่งเว้า นั่งซัก นั่งถามอิหยังประมาณนี้นะครับ แต่มีแต่ระบบ AI ทั้งนั้นที่เขาเอามาใช้ในลักษณะนี้ ในระบบธุรกิจนะครับ ก็ใช้ระบบ AI เดี๋ยวนี้ มาทดแทนคนนะครับ มันก็เป็นการลดต้นทุนไป ซึ่งก็นี่ก็มันก็เป็นผลกระทบต่อพวกตาเฮา คนก็สิว่างงานหลาย เขาก็สิปลดคนออก แล้วก็เอาพวกหุ่นยนต์ พวกระบบ AI เข้าไปทดแทน ทำงานแทนคนนะครับ เพราะว่ามันสามารถเฮ็ดแทนคนได้ ก็ถือว่ามันเป็นผลกระทบต่อพวกตาเฮาคือกันนะครับ ต่อไปก็สิแม่นว่าเอาหุ่นยนต์มาเฮ็ดงานแทนคนครับ เพราะว่าต่อไปนี่บ่จักปี ก็สิแม่นว่าหุ่นยนต์นี่สิเข้ามาทดแทนคนหลาย มาแน่นอน เพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนของนักธุรกิจไปเนาะ ผู้ประกอบการก็หาแนวทาง ระบบ AI ก็เข้ามามีอิทธิพลเต็มที่ ใช้เต็มที่ในการใช้งาน ถ้าใช้ในทางที่ถูกแบบนี้มันก็โอเคไปครับ มันก็เฮ็ดให้บ้านเมืองเจริญไป แต่ถ้าคนที่เก่งๆ แล้วเอาพวกระบบพวกนี้มาใช้ในทางที่บ่ถูกต้อง มันก็ทำให้พวกตาเฮาหรือว่าประชาชนทั่วไปเดือดร้อน เช่นว่าพวก call center จั่งซี้นะครับ พวก call center พวกนี้นี่แม่นเกี่ยวกับระบบ AI หมดเลย ที่เขาเอามาใช้ มีแต่คนเก่งๆ แต่เขามาใช้ในทางที่บ่ถูก ทีนี้เลยเฮาก็ต้องมาเว้าเรื่องภัยอันตรายที่เกิดจากพวกที่เอาระบบ AI มาใช้ในทางที่บ่ถูกนะครับ เอามาต้มมาตุ๋นพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับ มันก็ถือว่าเป็นภัยอันตรายนะครับ ของการเอาระบบ AI มาใช้บ่ถูก นี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันพัฒนาแบบ มันเลียนแบบคน ความคิดคน ทดแทนคน การพูดการจานี่แทนคนได้หมดเลยนะครับ อันนี้เฮายังบ่เว้า เฮาก็สิบ่เว้าเรื่องประโยชน์ เพราะว่าประโยชน์มันหลาย ถ้าเขาใช้ในทางที่ถูกนี่ประโยชน์มันหลาย ระบบ AI นี่ ประโยชน์มันหลายแฮง มันเป็นพวกปัญญาประดิษฐ์ สมองกลเนี่ย มันเว้า มันจา มันพูด มันอิหยังประมาณนี้ มันเหมือนคนหมดเลย เวลาเฮาเว้าเฮาหยังนี่ มันเหมือนคนน่ะ มันเหมือนว่ารับทราบความรู้สึกกับตัวเฮาได้หมดเลยล่ะ มันฮู้เลยว่าเฮาเป็นแบบใด ก็เหมือนเฮาเล่นโซเชียลอยู่ซุมื้อเนาะ มันเป็นระบบ AI ทั้งหมดเลยที่เขาเอามาใช้กับตัวเฮา เห็นบ่ เฮายกตัวอย่างเหมือนเล่นเฟซบุ๊ก หรือเล่นไลน์ เล่นหยังก็ต่างๆ นี่แหละ พวกแอปต่างๆ เวลาเฮาเว้าเฮาจานี่ เฮาเล่นแต่ในโทรศัพท์ มันฮู้มันตอบมันหยังกับเฮาได้หมดเลย ทุกคนในโลกไม่รู้กี่ล้านคน มันตอบกับเฮาได้หมด ตอบแล้วก็แสดงความรู้สึกกับเฮาได้หมด มันฮู้อีกว่าเฮาต้องการหยัง เฮาเป็นคนมีความรู้สึกแบบใดอย่างใด มันตอบสนองเฮาได้หมดเลย มันบ่แม่นคนเด้ ไอ้ที่คุยกับเฮา เฮาคุยกับเขาเนี่ย มันบ่แม่นคนเด้อ มันเป็นระบบ AI ที่เขาผลิตขึ้น ที่เขาเฮ็ดขึ้น พัฒนาขึ้น เขาเรียกปัญญาประดิษฐ์ มันเหมือนสมองกล ที่มันใกล้เคียงกับสมองคนมากที่สุดเลย มันสามารถสนทนากับเฮาได้หมด อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ล้ำเลิศมาก มันก็อาจจะเป็นภัยต่อโลกในอนาคตนะครับ ถ้าใช้ในทางที่บ่ถูก ที่สำคัญว่า คนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้สิใช้ในทางถูกบ่ แค่นั้นนะครับ ก็เลยน่าเป็นห่วง เหมือนแต่เฮา สังคมแต่เฮาจั่งซี้ ที่เฮาสัมผัสได้ ที่เฮาฮู้ได้ ที่เป็นภัยกับแต่เฮา ก็แม่นว่าเหมือนพวก call center จั่งซี้ มันเลียนแบบเสียง หรือว่ามันเอาระบบพวกนี้มาใช้ มันโทรมาหาพวกแต่เฮาจั่งซี้ บางเทื่อมันก็เลียนเสียงคนในครอบครัวแต่เฮาจั่งซี้ มันเป็นลูกเป็นหลาน หรือว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนสนิทอะไรพวกนี้ที่เฮาฮู้จัก มันฮู้เลยว่าเฮามีหมู่จักคน จักคน จักคนจั่งซี้ พวกมิจฉาชีพนี่มันฮู้ พวกมิจฉาชีพพวกนี้นี่ มันเป็นคนที่เก่งเด้ เก่งและฉลาด ที่ใช้ระบบ AI ในการหลอกต้มตุ๋นคน มันสามารถเอาเสียงพวกลูกๆหลานๆเฮา หรือว่าเพื่อนสนิทเพื่อนหยังพวกเฮาที่เฮาฮู้จักพวกนี้ มันเลียนเสียงโทรมา ทั้งๆที่ว่าไอ้โทรมาหาเฮาน่ะ มันจะอาจไม่ใช่คนที่เรารู้จักด้วยซ้ำไป แต่เสียงที่ออกมาให้เฮาคุยกับเฮานั่น เป็นเสียงที่คนที่เฮาฮู้จัก แต่ว่าคนที่ควบคุมดูแลนั้นมันบ่แม่น มันพวกเป็นมิจฉาชีพที่มันสร้างขึ้นมาหลอกแต่เฮา ถ้าเฮาเฮ็ดพวกธุรกรรมพวกอิหยังพวกนี้นี่ เกี่ยวกับการเงินการทองอิหยังพวกนี้นี่ เหมือนให้โอนเงินโอนทอง ยืมเงินยืมทอง หรือว่าอิหยังประมาณนี้ ก็ถ้ามีการโทรมาอิหยังมานี่ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเร่งด่วน การป้องกันเรื่องนี้ก็คือให้เฮาเอะใจไว้ก่อน คำว่าเอะใจ ให้เอะใจแล้วก็สงสัยแหน่ไว้ก่อน ให้เตือนเจ้าของไว้ เอะใจไว้ แม่นอยู่บ่ หยังประมาณนี้ ให้เฮาฮู้แล้ว เฮาต้องเอะใจไว้ อย่าเพิ่งเว้า เว้าไปเว้ามา คิดว่าแต่เป็นลูกเจ้าของ หมู่เจ้าของ อิหยังประมาณนี้ แท้ละ อิหยังประมาณนี้ รีบโอนรีบหยังไป สุดท้าย พอโทรไปหาหมู่หาลูกอิหยังประมาณนี้ ทางโน้นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยว่าทางนี้โอนเงินไป บ่ได้เว้าบ่ได้หยัง แต่ว่าทางนี้ได้คุยแบบเป็นกิจจลักษณะว่าเป็นเสียงของเพื่อนของลูกอะไรประมาณนี้ อันนี้มันมีมาแล้ว และมันมีจริงๆ นะครับ จะให้ระวัง อันนี้ก็เป็นระบบ AI ที่เขาสามารถทำได้และหลอกคนได้ ถึงจั่งใดเฮาเนี่ย ใครโทรมาเรื่องพวกนี้ก็ให้เอะใจไว้ก่อน เอะใจแล้วตั้งสติ โทรไปเช็คดูก่อนว่าแม่นตัวตนอีหลีบ่ ประมาณนี้ แม่นตัวตนที่เฮาฮู้จักอีหลีบ่ ประมาณนี้ ให้เฮาโทรกลับไป เพื่อความมั่นใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนแล้วก็เป็นการป้องกันที่ดีระดับหนึ่งอะ เหมือนเฮาเตือนสติเฮาไว้ จั่งใดก็เอะใจไว้ก่อน แล้วก็เหมือน call center ที่เขาโทรมา เขามาบอกว่าจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปปช. กรมสรรพากร ไปรษณีย์ อิหยังพวกกรมที่ดิน อิหยังพวกนี้ ที่โทรมาว่ามีปัญหาจั่งซั้นจั่งซี้ อิหยังประมาณนี้ ให้เฮาเอะใจไว้เลย ว่าหน่วยงานราชการสิบ่มีแนวการประมาณนี้เลย ไอ้ที่มาตรวจสอบจั่งซั้นจั่งซี้ โทรมาตรวจสอบทางโทรศัพท์นี่ บ่มีเลย ให้เฮาเอะใจไว้ คำว่าเอะใจ เอะใจไว้ บ่มีครับ แนวทางแนวนี้บ่มี ให้เฮาเอะใจไว้เลยว่าบ่มี หน่วยราชการถ้ามีหยังก็ให้เฮาไปติดต่ออยู่สำนักงานเลย เขามีหนังสือหยังมาก็ให้ไปติดต่ออยู่สำนักงานเลย ไปคุยไปเคลียร์ไปหยัง มีหยังแบบใดก็ไปคุยกันอยู่สำนักงาน บ่มีการคุยทางโทรศัพท์นะครับ ให้เข้าใจไว้ประมาณนี้ก่อน ระบบ AI มันหลอกเฮาได้ มันเลียนเสียงเลียนหยังแบบนี้ได้ เหมือนเฮาเล่นเฟซบุ๊กคือกัน บางเทื่อที่เฮาเล่นอยู่ เว้าอยู่นำคนที่มีหน้าตาเหมือนที่เฮาฮู้จัก ประมาณนี้ แต่จริงๆ บางทีเฮาบ่ได้ มันบ่แม่นคนที่เฮาฮู้จักด้วยซ้ำไป คนที่อยู่เบื้องหลัง ที่คนควบคุมดูแลเฟซหรืออะไรหยังประมาณนี้ มันก็อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพที่ควบคุมอยู่ แล้วก็คุยกับเฮา คุยกับเฮา แล้วก็หลอกกันไปหลอกกันมาประมาณนั้น บางเทื่อเฮาที่คุยๆ อยู่อาจจะเป็นคุยกับหุ่นยนต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีแต่ระบบ AI ที่มันมีผลกระทบ ที่เอามาใช้บ่ถูกต้อง มาหลอกมาต้มมาตุ๋นพวกเฮาจั่งซี้ ที่เฮาฮู้บ่ทัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ปฏิเสธบ่ได้ว่าทุกคนมันมีโทรศัพท์แล้วก็เล่นโซเชียลกัน เพราะว่ามันความเจริญมันเข้ามาเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ว่ากัน แล้วก็ปฏิเสธบ่ได้ว่าเฮาบ่เล่นก็บ่ได้ บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นในการทำงานเนาะ มันเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่ง แล้วก็สื่อสื่อหนึ่งที่เฮาใช้ในการทำงาน แต่มันก็ยังมีพวกมิจฉาชีพที่คิดบ่ดี มันก็แทรกซ้อนเข้ามาหาช่องว่าง หามาต้มมาตุ๋น มาเฮ็ดลิงก์ เฮ็ดเว็บ เฮ็ดอิหยังพวกนี้มา เฮ็ดให้เฮาได้กรอกได้กดลิงก์กดหยังไป ทำให้เกิดการเสียหายนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาเก่ง เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับ ประมาณนี้นะ <laughs> ก็ที่เป็นห่วงหลายก็คือ พวกปู่ย่าตายายเฮาเนาะ คนที่เกิดมาก่อนพวกนี้ยังบ่ฮู้ทันในระบบ แล้วก็ในการป้องกันเจ้าของ ว่าพวกนี้มันสิมีมาต้มตุ๋นประมาณนี้ แล้วเฮาสิซ่อยกันป้องกันแบบใด ก็เลยอยากฝากบอกพี่ๆ น้องๆ ซ่อยกันเบิ่งซ่อยกันแยงเอา ให้เอะใจไว้ บอกเลย บอกปู่ย่าตายาย หรือพ่อๆ แม่ๆ ที่ยังบ่เข้าใจ ไผโทรมาถ้าบ่แม่นคนในครอบครัว หรือว่าเขาว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ เกี่ยวกับนั่นกับนี่ที่เหมือนที่เว้ามาแล้วนี่ ให้เอะใจไว้ว่ามันบ่แม่น มันบ่แม่น จั่งใดให้ถามลูกถามเต้าก่อน ว่ามันมีจั่งซั้นมีจั่งซี้ มันแม่นอยู่บ่ อิหยังประมาณ บ่แม่นเขาให้โอนทองโอนเงิน หรือให้กรอกโน่นกรอกนี่ก็เฮ็ดไป เขาบอกว่าโดนรางวัลที่ 1 หรือว่ามีของขวัญ หรือเป็นคนโชคดี ก็กดไปโอนไป ที่ไหนได้กดโอนเงินให้เขาหมด เงินเก็บมาทั้งชีวิต สูญหายหมดเลย อันนี้ก็ให้พึงระวังซอยกันเบิ่งนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่ถ้าเฮาต้องดูแลใกล้ชิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นภัยอันตรายเฮาต่อสังคมเฮาแฮงเลยล่ะ พวกนี้ ระบบ AI เพราะว่ามันเป็นความเจริญมา มันก็มีมาทั้งดีและไม่ดี ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็ดี แต่ว่าคนที่เอามาใช้เนี่ย มันใช้ไม่ถูก มันมาใช้ในทางที่ไม่ดี หากินที่บ่ถูกนะครับ หรือก็มีผลกระทบต่อสังคมนะครับ ก็เลยว่าระบบ AI นี่ ถึงจั่งใดมันก็ปฏิเสธบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นความเจริญเนาะ ที่เข้ามา พวกเฮามันก็ต้องพัฒนาเจ้าของ แล้วก็ตามให้ทัน ฮู้ให้ทัน เพื่อจะพัฒนาตามมันไป บ่แม่นว่าบ่ให้ฮู้ เฮาต้องฮู้ เพราะว่ามันเข้ามา จั่งใดเฮาก็ต้องเบิ่ง จั่งใดเฮาก็ต้องเว้า ต้องแยงพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันบางเทื่อเฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็ต้องใช้มันนี่แหละ เพราะว่าเขาเอามาใช้ในการในงานแล้วเดี๋ยวนี้ ใช้เฮ็ดงานในโทรศัพท์หมด มีแต่ระบบคอมพิวเตอร์เฮ็ด ส่งต่อกัน เหมือนพวกธนาคารเดี๋ยวนี้นี่มันเฮ็ดแล้วก็บ่ต้องเข้าธนาคารเลย โอนกันไปโอนกันมา จ่ายกันไปจ่ายกันมาอยู่ในอากาศครับ บ่ต้องเข้า บ่ต้องถือเงินสดอีหยังเลย นี่ก็เขาใช้ระบบ AI ในการเฮ็ดงาน เวลาเว้า เวลาจา เวลาสอบ เวลาถามอีหยังจั่งซี้ มันฮู้เหมือนเฮาเว้ากับคนเลยล่ะ เวลาเฮาถามอีหยังมันก็ตอบได้หมดอะ โทรศัพท์มัน นั่นแหละก็เรียกปัญญาประดิษฐ์ คุยได้หมด ความรู้สึกที่เฮาเปลี่ยนเฮาไป มันเหมือนว่ามันรู้สึก มันทำว่ามันเป็นเหมือนคนเลย มันรู้สึกกับเราได้ ประมาณนี้ว่าเฮาเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดอิหยังประมาณนี้ มันตอบโต้ได้หมดเลย นี่คือความเจริญครับ ในระบบ AI ที่เขาเอามาใช้กันนะครับ เขาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ ก็ให้พึงระวังนะครับ ที่สำคัญคือให้เอะใจไว้ เวลาพวกที่เขาโทรมาชวนจั่งซั้นชวนจั่งซี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาชวนลงทุนอย่างเงี้ย ก็ร่วมกลุ่มชวนลงทุนอะไรประมาณเนี้ย ที่มีกำไรเยอะๆ อะไรประมาณนี้ จริงๆ ในกลุ่มนั้น บางเทื่อในกลุ่มนั้นมันมีแต่มิจฉาชีพ เขาจับ เขามีแผน เขาวางแผนกัน ชวนแต่เฮาไปลงทุน ตอนใหม่ๆ เฮ็ดเป็นตาคือ แต่ว่าหารู้ไหม ในกลุ่มนั้นมันมีแต่มิจฉาชีพทุกคน มีเฮาผู้เดียวบ่แม่นมิจฉาชีพนะครับ มันก็ซอยกันหลอก ทำให้เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็หลอกแล้วก็ต้มเฮาไปหมดเลย หลอกให้ลงทุนไปหลายๆ ทีนี้มันก็มิดอิมซิมไปเลย <laughs> อันนี้ก็ให้พึงระวังเด้อครับเด้อ ไอ้พวกที่ลงทุนแล้วก็ให้กำไรหลายๆ นี่ มันอาจเป็นอะไรที่มันผิดปกติอยู่แล้ว บางเทื่อมันก็เอาปมด้อยความโลภอะไรพวกนี้ มาหากิน พวกเฮามันต้องตั้งสติไว้นะครับ อันนี้ก็เว้าฮอดระบบ AI ที่มีผลกระทบและอันตรายต่อสังคม และก็มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเฮาเนาะ เพราะว่าเฮามันเกิดก่อนพวกนี้ มันต้องฮู้จักและพัฒนาตามให้ทัน บ่จั่งซั้นแล้วก็สิโดนหลอกโดนต้มอยู่บ่เซาครับ ประมาณนี้ครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัว ให้จำคำไว้ที่ผมบอกแนวทาง ใครโทรมา ใครชวนมาอิหยัง เฮ็ดอิหยังประมาณนี้ ไอ้อะไรที่มันเกินกว่าปกติ หรือว่าอะไรที่มันเข้ามาแบบไม่มีหลักฐานอะไรนี่ มันใช้แต่คำเว้าคำจา ให้เฮาเอะใจไว้ คำว่าเอะใจก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อ ให้เอะใจไว้ แม่นอยู่บ่ อิหยังประมาณนี้ ให้เฮาตั้งสติเอาไว้ บ่จั่งซั้นเฮาสิได้เกิดความเสียหาย โดนเขาหลอกได้นะครับ ให้เอะใจไว้เลยครับ สวัสดีครับ